สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองนะฮะแล้วก็เชียร์มันสะใจครับใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางคริสเตียโนโรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์ของแมนยูเราเนี่ยก็ได้รับรางวัล Guinness World นะฮะ Guinness World Record ยืนยันสถิติคนทำประตูในนามทีมชาติสูงสุด ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดประตูด้วยกันนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่ช่วยให้ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยเอาชนะ ทีมชาติไอร์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอล รอบคัดเลือกนะครับที่เป็นฟุตบอลโลกนั่นแหละรอบคัดเลือกนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะซึ่งภาพยืนยันก็ตามที่เราได้เห็นกันนะครับที่คริสเตียโนโรนัลโดถืออยู่นี่แหละนะครับตามนี้ฮะก็แสดงความยินดีกับคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของโรนัลโดอยู่นะครับซึ่งเรื่องของโอกาสการลงสนามครับ โรนัลโดเนี่ยอาจจะ มีสิทธิ์พลาดนะครับในเกมนัดแรกของเจ้าตัวนะครับที่จะพบกับนิวคาสเซิลนะฮะ คืออาจจะ มีโอกาสก็ได้หรืออาจจะพลาดก็ได้ต้องรอดูกันในเรื่องนั้นแต่ เอ็ม บี เอ็น ครับสื่อท้องถิ่นเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลมาว่า เรื่องของการกลับมาที่ประเทศอังกฤษหรือว่ามาที่เมืองแมนเชสเตอร์ของโรนัลโดเนี่ย จะไม่ได้มีการทำข้อยกเว้นนะครับก็คือโรนัลโดจะต้องมีการแยกไปกักตัวก่อน ตามมาตรการของรัฐบาลนะฮะ ก็อาจจะราวๆหลายวันอยู่นะครับ สี่ถึงห้า วันประมาณนั้นเนาะอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับทีเนี้ยมันยังพอมีเวลาก่อนทำการแข่งขันอยู่ประมาณสามวันนะครับ สามวันเนี้ยก็จะมีเรื่องของการเตรียมความพร้อมลงสนามนะครับแล้วก็มีคิวลงเตะต่อทันทีที่จะพบกับนิวคาสเซิลนั่นแหละนะครับ นะก็ไทม์ไลน์ประมาณนี้เรื่องของการกักตัวแล้วก็ คาดว่าน่าจะลงซ้อมคือถามว่าลงซ้อมได้ไหมลงซ้อมทันแต่เวลาปรับเรื่องของสภาพร่างกายก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจะฟิตทันไหมจะมีอาการอย่างไรต้องให้โอเล่ตัดสินใจแต่พี่โดเราเนี่ยฟิตอยู่แล้วนะครับก็ต้องรอดูกัน ผมคิดว่ามีโอกาสลงเล่นสูงเหมือนกันนะแต่ว่าจะในฐานะตัวจริงหรือว่าตัวสำรองเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ เรื่องของเสื้อของคริสเตียโนโรนัลโดครับตามรายงานจาก The Independent นะครับโฆษก Adidas เนี่ยก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าตอนนี้ เสื้อของคริสเตียโนโรนัลโดที่มีเบอร์เจ็ดแล้วก็มีชื่อของโรนัลโดอยู่กลางหลังเนี่ยอาจจะขาดตลาดได้นะครับผลิตไม่ทันนะฮะ ซึ่งโฆษกท่านนี้กล่าวว่าเราเนี่ยกำลังร่วมมือกับสโมสรนะครับเพื่อพยายามทำให้ได้ตามความต้องการที่แฟนบอลเนี่ยขอมามากมาย แต่ก็ คาดการณ์ว่าสต็อกของเราเนี่ยจะผลิตไม่ทันหรือว่ามันเหลือน้อยแล้วนะครับในตอนนี้ก็คือคนสั่งจองเยอะมากคนสั่งซื้อเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นช็อปที่ของสโมสรน่ะที่มีการขายก็มีการต่อแถวกันแบบยาวมากๆนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่ามีคนสั่งจองแบบเยอะแยะมากมายเนาะนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรโรนัลโดกลับมาทั้งทีมันก็ต้องมีการสั่งจองมีการโถมซื้อกันค่อนข้างเยอะนะครับขาดตลาดไปเลยนะครับก็ อาจจะรออีกรอบหนึ่งนะฮะหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ย น่าจะรอจนถึงเดือนพฤศจิกายนน่ะล็อตใหม่น่าจะพร้อมส่งอีกรอบหนึ่งแบบเป็นแพ็คใหญ่นะครับช่วงนี้ก็หายากนะครับ โอเคนี่คือเรื่องของเสื้อของทางคริสเตียโนโรนัลโดที่มีการวางขายนะครับเบอร์เจ็ดนะก็ขาดตลาดเรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับล่าสุดกุยโดอัลเบิร์สเอเย่นของดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยได้ออกมายืนยันอีกครั้งครับว่านักเตะในความดูแลของตนเนี่ยยังแฮปปี้ กับการอยู่กับแมนยูต่อไปแล้วก็เชื่อว่า ดอนนี่ฟานเดอร์เบกจะประสบความสำเร็จกับแมนยูแน่นอนนะครับ เอเย่นรายนี้ให้สัมภาษณ์ว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยกำลังมีความสุขกับสโมสรนะครับสโมสรก็ไว้วางใจให้เขาเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปก็คือแบบอยากใช้งานเขาต่อไปดอนนี่เองก็แฮปปี้กับความต้องการของทางสโมสรด้วย แน่นอนครับว่าซีซั่นที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องเลวร้ายมากๆนะครับเพราะว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาส เท่าที่ควรแต่เขาเนี่ยพร้อมสำหรับเรื่องนี้แล้วนะครับมันก็ต้องรอดูกันว่าเขาจะเป็นตัวเลือกไหมหรือว่ามีช่วงเวลาที่เหมาะสมตอนไหน แต่ที่ชัดเจนก็คือเขามีสัญญาระยะยาวถึงหกปีซึ่งเขาอยากลงเล่น ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย ได้แสดงความพร้อมให้เห็นแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นนะครับซึ่งเราก็จะมารอดูกันครับว่าในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ทางสโมสรเนี่ยจะมีการเรียกใช้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกหรือเปล่านะฮะก็หวังว่าทางสโมสรเนี่ยจะมีการเรียกใช้ครับ ถ้าเกิดไม่มีการเรียกใช้อีกเราก็อาจจะต้องมีการหาทางออกอื่นๆเพิ่มเติมกันไปแต่ผมคิดว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่เพราะว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะชัดเจนว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยสามารถเป็นนักเตะที่พิเศษสำหรับแมนยูได้หรือเปล่าแล้วก็ทำให้แฟนบอลเนี่ย ที่ตามสนับสนุนเขาเนี่ยมาโดยตลอดเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมหรือว่าแบบ เหมือนกับได้เห็นฟอร์มเก่งของดอนนี่ฟันเดอร์เบกหรือเปล่านะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับที่เอเย่นของเจ้าตัวเนี่ยออกมายืนยันว่านักเตะแฮปปี้ดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นต่อไปแต่ถ้าเกิดสโมสร ไม่ได้ต้องการหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องตามสภาพกันไปนะครับ สำหรับประเด็นของเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์กันบ้างนะครับ ก็มีรายงานจากสปอร์ตวันนะครับ ก็รายงานกันออกมาครับว่าตอนนี้มิโนเรโอราเอเย่นของฮาแลนด์เนี่ยได้มีการกำหนดค่าจ้างมหาศาล กับการย้ายทีมของฮาแลนด์เอาไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดย้ายจริงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ เรื่องของค่าตัวเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าสัญญาเนี่ยมันกำหนดกันอยู่แล้วนะครับนะอย่างที่เราได้ทราบกันเนี่ยนะฮะค่าสัญญาเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องของเม็ดเงินค่าจ้างออปชั่นต่างๆนะครับ ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับค่าตัวแทนนะครับนะค่าตัวแทนต่างๆเนี่ยก็ไลโอล่าจัดการเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดทีมไหนให้ความสนใจจริงๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ คือแบบมีการ plan กันเอาไว้ ถ้าเกิดทีมไหนจัดสรรเงินได้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ก็เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ ในเรื่องของออปชันต่างๆ ติดต่อล่วงหน้าได้นะครับ ซึ่ง ความเป็นไปได้ของฮาแลนด์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะย้ายไปอังกฤษค่อนข้างสูงนะครับ ทีมตัวเต็งเนี่ยก็ยังคงเป็นแมนยูแล้วก็ซิตี้นะครับที่ก็คาดว่าน่าจะมีการเปิดศึกนอกสนามกันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยมันก็อย่างที่เราทราบกันว่าค่าสัญญาไม่แพงจนเกินไปนะแต่ว่าค่าเหนื่อยก็ต้องว่ากันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าไรโอล่าเขาเตรียมที่จะ ขูดเลือดขูดเนื้อของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาเม็ดเงินงามๆนะค่าตัวแทนเหมือนกันนะครับต้องมาเม็ดเงินงามๆถึงจะ มีการปล่อยไปแบบง่ายๆถึงจะอาจจะยอมเจรจาก็ได้ส่วนเรื่องของอีฟบิซูมานะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของไบรตันก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเป็นประจำเหมือนกันนะครับตามรายงานออกมาล่าสุดนะฮะซึ่งดูเหมือนว่า อีฟบิซูมาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในสเปคที่แมนยูต้องการสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าโอเล่เนี่ยมองว่าบิซูมาเป็นผู้เล่นประเภทแบบ box to box นะครับซึ่งนักเตะประเภทแบบ box to box เนี่ยเหมือนกับแมนยูมีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเฟร็ดที่เล่นแบบนี้ได้ รวมทั้งสกอตแม็กโทมินีที่หลังๆเนี่ยก็เหมือนกับมีการปรับใช้มาเป็นรูปแบบแบบนี้นะฮะทำให้มันก็ไม่ตรงสเปคสักเท่าไหร่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถามว่าซื้อมาได้ไหมมันก็โอเคซื้อมาช่วยทีมได้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่โอเล่ต้องการก็คือมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติมิดฟิลด์จ๋านะครับมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติเลยนะประเภทแบบหมาติดเลยอะที่เป็นตัวรับธรรมชาติแบบนั้นเลยนะก็นี่คือสิ่งที่โอเล่ต้องการมากกว่าก็เลยทำให้ดิวบิโซมาเนี่ย แมนยูอาจจะไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่เกี่ยวกับดีลนี้ครับก็อาจจะเป็นดีลอื่นมากกว่านะก็รอติดตามกันดูครับว่าจะเป็นคนไหนดีแคนไรท์ไหมคาวินฟิลิปหรือเปล่านะครับประเภทแบบนั้นไหม นะพอพูดถึงทาง ดีแคนไรท์นะครับก็มีข่าวดีแคนไรท์ออกมาทันทีนะครับก็รายงานล่าสุดออกมานะครับว่าดีแคนไรท์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมามีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่กับทางเวสต์แฮมไปถึงสองครั้งด้วยกัน มันเป็นการแสดงออกชัดเจนครับว่าซัมเมอร์ปีหน้า เขามีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆนะครับซึ่งแมนยูนะครับแล้วก็อีกหลายทีมในอังกฤษเนี่ยก็ยังคงให้ความสนใจอย่างหนักอยู่นะครับแต่โอเคแหละถึงแม้ว่าดีแคนไรท์จะบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ถึงสองครั้ง แต่สัญญาของเขาเนี่ยยังเหลืออีกหลายปีนะครับแล้วก็ค่าตัวมันก็ไม่ได้ลดด้วยครับก็อาจจะอยู่ในราคาประมาณเก้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับก็อยู่ที่เวสต์แฮมเคาะด้วยว่าเขาจะเคาะเท่าไหร่แต่ที่แน่คือมันไม่ใช่ราคาถูกๆแน่นอนนะครับนะ เพราะฉะนั้นแมนยูต้องสู้ครับถ้าอยากได้ตัวทางดีแคนไรท์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในมิดฟิลด์ตัวกลางเพิ่มเติมให้มันแน่นกว่านี้นะครับหรือว่ามีเกมรับคุมตรงกลางให้มันดีกว่านี้ก็ต้องกล้าทุ่มครับนะแพงจริงนะครับสำหรับดีแคนไรท์แต่ มันก็ถือว่าแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างนะครับสำหรับดีแคนไรท์หรืออาจจะเป็นตัวเลือกอื่นๆอย่างที่ว่ากันไปก็ได้นะครับก็ติดตามกันดูสำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจลาไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับกดมาครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ